โอเคเข้าเกมอยู่ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงขออภัยนะครับ อันนี้ก็อยู่กับผมปลื้มนะครับคนดีคนเดิมคนดีคนดีตอนนี้ผมได้คอสเพลย์เป็น IP อินดานะฮะ เวอร์ชั่นแบบมืดๆสีดำแหละ นี่ ตอนนี้ผมได้กลับมาใช้ผลบิ๊กมัมแล้วเรื่องมันวุ่นวายนะฮะ โอเคพอดีเพื่อนมาเดี๋ยวผมเข้ารหัสเพื่อนนะครับกะจะฟาร์มให้เวลตันนะเพื่อแลกกับผลปีศาจถาวรแล้วมาทำคลิปเนี่ย แต่ว่าด้านไปส่งผลเล่นๆเนี่ยได้บิ๊กมัม ขอโทษที่ไม่ได้อัดคลิปครับแต่ตอนนั้นคือแบบบังเอิญมาก แล้วผมก็โคตรดีใจเลยด้วย ผมเลยทำการเก็บกล่องแล้วมาแลกกับรหัสหลักของผมหรือรหัสนี่แหละ นะครับ ก็ นั่นแหละสามารถแอดเพื่อนมาได้นะ เกิดอะไรขึ้นนี่ เชฟประมาณนี้เอ้านั่นบั๊กเลยเอาค้างเหรอโอเคหายค้าง เดี๋ยวเราจะไปที่โลกสองกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใช้สูตรนี้นะครับผมเพิ่งไปเห็นสูตรแล้วผมก็สุ่มได้ผลบิ๊กมัมนะครับ แล้วก็พอมาสุ่มใน ID นี้แหละ ID เป็นโลกไปของผมนะครับ ก็ได้ผลเสงก็ถือว่าไม่เลวร้ายอ่ะ นะ ก็เลยจะใช้สูตรนี้แหละนะฮะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงโลกสองเลยแล้วกัน ดีใจจังเลยเจ้าทะเลเกิดด้วยฮะ โอ้ย โอ้ย ผมกลัวตายมากอ่ะ ผมว่าผมตายยังไงผมก็ตาย ผมว่าเรือตายไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปซื้อเรือใหม่นะไม่สนตอนแชร์เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงเกาะนู้นใหม่อีกครั้งกัน ดูเหมือนว่าเจ้าทะเลจะหายไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเสียงไม่มีเลยอะโอเคน่าจะหายแล้วช่างมันนะผมไม่สน จะไปโลกสองให้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ถึงโลกสองแล้วนะครับ ส่วนทำว่ามันบิ๊กมัมเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน วันนี้เราจะมาตบบอสทุกตัวที่โลกหนึ่ง ทุย ที่โลกหนึ่งกับโลกสองกันนะครับ ถ้าบอสตัวไหนไม่เกิดผมก็จะย้ายเซิร์ฟนั่นเอง สูตรนี้ผมได้ผลแสงไม่รู้เหมือนกันนะว่าคราวนี้จะเกลือหรือเปล่า แต่ก็น่าจะสูตรนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สูตรนี้เราต้องมาตรงนี้ก่อน แล้วให้เรานะวนรอบคาเฟ่หนึ่งรอบนะไปทางขวานะ เฮ้ยลืมไปห้ามไอ้นี่ ห้ามพุ่งนะครับต้องเดินแบบนี้อย่างเดียวนะครับวิ่งนะวิ่ง ระวังนะครับมุมที่มันเป็นแบบ เนี่ยแบบเนี้ยเขตปลอดภัยหายนะระวังรถฆ่านะ เคพอเสร็จแล้วให้เรา นี่เข้าไปในคาเฟ่แล้วก็ออกประตูนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด2รอบนะครับ อันนี้รอบหนึ่งละ อีก1รอบนะฮะ โอเค2ละ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องสุ่มเลยนะครับ แค่นั้นแหละ สูตรจบละ โอ้ย20 นาทีนะช่างมัน โอเคนั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราอยู่โลกหนึ่งกัน ดังแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาตบบอสทุกตัวที่โลกหนึ่งกันตัวไหนไม่เกิดย้ายเซิร์ฟในทันที ตอนนี้บอสแชงไม่เกิดนะแต่ว่าบอสลิงเกิดเดี๋ยวไปตีก่อน รับ quest ด้วย เอาเงินมานิดหน่อย มาดูกันว่าเราอยู่โลกหนึ่งนะมีคูณ2แล้วนะ มันจะเพิ่มเงินมาเท่าไหร่จาก 650,000 นะตีกลมๆได้ 646,000 นะ ดูซิว่าจะเพิ่มไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะตีท้ายคลิปนะ เดี๋ยวต่อไปบอสแชงนะแต่บอสแชงไม่เกิดเดี๋ยวเอาไปตี ตัวสุดท้ายเลยละกัน ไม่เกิดได้ไม่ตอนนะ โอ๊ยเจ็บ ไม่น่ากดผลบิ๊กมัมเลย นั่นเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเกาะบาร์กี้นะ เดี๋ยวตีบอสบอกกับผมจะไม่ตีอันลอง แล้วก็หนวดขาวนะ อันนี้ผมติดบั๊กนะเวลาใช้ skill เนี่ยเดี๋ยวให้ดู มันจะไปด้านหลังแบบนี้ โคตรโคตรที่ไม่ชอบเลย นี่ skill มันก็ว่าวอ่ะ เดี๋ยวจะย้ายเซิร์ฟนะ เพราะว่านั่นแหละมันติดบั๊ก เดี๋ยวถ้ามีผู้ติดตามถึง50นะครับ เราจะแจกรหัส เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไปอาบน้ำครับ เดี๋ยวขอไปสารเสียรบกวนนะอุ้ย เมื่อกี้ผมตีไปแล้วลืมเลย งั้นเดี๋ยว ถ้าผู้ติดตามเราถึง50นะครับเราจะแจกรหัส ชื่อว่าปื้มเลดก็อดนะครับรหัสผมยังไม่บอกแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ยังผู้ติดตามยังไม่ถึง50นะฮะ ถ้าถึง50ผมจะแจกรหัสนี้นะ
มุมปืนอะ
รหัสนี้ เวล170กว่านะ ขอไปสารเสียรบกวน
อยากนั่งตรงเนี้ยเหรอมามานั่ง หนูจะนั่งไหน
ขอไปสารเสียรบกวนนะเดี๋ยวจัดไปตอนถึงเกาะหิมะเลยนะ โอ้ยจะจมน้ำจมน้ำจมน้ำเอ้ยกระโดดดิ เคตอนนี้นะครับเยติเกิดแล้วครับแต่ว่าตอนนี้บอสเกาะกลางเกิดนะครับเดี๋ยวเราจะไปตีบอสเกาะกลางด้วยนะครับก็คือบอสอาร์ลองนั่นเองถ้าเสียงมันกระตุกหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับไปละ มาเยติ ตอนนี้ได้40,000แล้วนะ
ไหนอ่ะกิ้งกือ ไหนอ่ะกิ้งกือ
อาปุ่นมาแล้ว
แม่กิ้งกือหายไปไหน
เดี๋ยวแม่ดูดิมีเสียงป่ะ
ขออภัยสำหรับเสียงรบกวน
เดี๋ยวนี้
โอเคเปิดต่อเนาะ มาเดี๋ยวใช้คอมโบแล้วกัน XCZ
เอาอันนี้ก็ได้
แค่ XC ก็ตายแล้วเหรอ อันนี้ผมจะนับแบบเงินแบบ quest นะครับ
อันนี้หนูจะหน้าร้องเพลงแน่
แล้วก็เงินที่ drop จากบอสแชงอย่างเดียวนะ
นี่หนูจะหน้าร้องเพลงแน่
เอา22,000ล้านอ่ะ23,000พูดผิด อ่ะเรือนี้แหละ ขี้เกียจเสียเรือไหม23,000ใช่ไหม23,000
โอ้ย
เดี๋ยวไปเกาะมารินฟอร์ดนะเดี๋ยวตามไปตอนถึงเกาะมารินฟอร์ดเลย คือตอนที่ถึงเกาะมารินนะ บอสเกิดนะแต่ดูเหมือนจะมีคนไปตีนะ ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมปิดตาเดียวนะมันก็ตายแล้วนะสำหรับบอสแล้วก็คนนะ โดนทั้งคนโดนทั้งบอสนะครับ
โอ้
ตอนนี้นะครับ
ย
53,000แล้วนะครับ
สบาย
เดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงเกาะ เราจะข้ามเกาะสกายเบียร์ไปก่อนนะครับเป็นเกาะรองสุดท้ายไปเลย นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงเกาะคุกเลยนะ โอ้ยวิวคอมแบทอีก
หายตา
นั่นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงเกาะคุกนะฮะ โอ้เป็นหัวเลยพอไปเกาะคุกเสร็จก็ต้องไปเกาะ ไอ้แม็กมาอีกพอแม็กมาเสร็จก็วนมา เกาะเงือก โอ้มึนเลย โอเคโชคดีนะเพราะมันเกิดทุกตัวเลยนะฮะ เราเริ่มจากวาเดนแล้วกัน จากกากสุดไปโหดสุดแล้วกันนะ เพราะเกาะนี้ไม่มีใครเลย ไม่มี มีแต่มอน
นี่หนูเคยเตะแล้วนะครูเซเลอร์
ไม่ตายเรียบร้อย
ติดอีกอ่ะ
เฮ้ยลืมรับ quest
ติดอีก
ตอนนี้ไอ้เท่าไหร่แล้ววะ50,000ป่ะ
หายหูแล้วนี่
53,000 นะ 53,000 53,000นะครับ เอ้ย 50,000 65,000นะครับ 85,000แล้วนะครับ115,000 115,000จำไว้ปึ๊บ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงเกาะไอ้นี่เลยนะ เกาะแมกมา อี ติดบั๊กครับ ฟู ไม่เป็นไร ปล่อยให้เรือมันติดบั๊กไปแล้วกันโอ้ย
อย่าไปที่นี่อ่ะพี่
ถ้าเราเดินถอยโอ๊ย เดี๋ยวติโอ๊ย
อย่าไปจังเลย
โอเคช่างมันนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงเกาะแมกมาจริงๆแล้วนะครับ เอาจริงผมลืมไปซะสนิทเลยนะครับว่ามันมีหนึ่งเกาะนะครับอยู่ด้านหลังเกาะบากี้นะครับ คือเกาะที่เรานะครับจะไป ตอนที่เราทำ quest แชงคูนะครับ เราก็จะต้องมาที่เกาะนี้นะครับเพื่อตี เจ้าบอสหน้าโง่หนึ่งตัวนะครับ น่าจะอยู่หลังเกาะ โอเคนี่ไงเจอแล้วนี่ บอสลีเดอร์ บอสอะ
กีฬาโลกแม่ได้
อันนี้เป็นคนติดเรือนะ โอเคอาคาอินุเกิดนะครับ เราบอกจะไม่พูดถึงอาคาอีกอันหนึ่งนะครับ จะไม่พูดนะ ผมไม่หานะฮะ หยอกเล่น โอเค มา อาคาอินุ เฮ้ย ไปได้ เหลือนิดเดียวก็ไม่ยอมตายเนาะ เฮ้ยมันยืนบนลาวาได้ เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเกาะเงือกเลยนะ โอเคถึงเกาะนี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะสัตว์คอมโบ ใส่เจ้าบอสนะครับไม่ตายให้มันรู้ไปนะปีแปลงร่างใช่ไหมเจอผม ตอนนี้ผมใช้ได้เงินไปเท่าไหร่แล้ว135,500 135,000 แสน อุ้ย 138,000 138,000นะฮะ เรียบร้อยไม่บอกแล้วไงว่าไม่ตายให้มันรู้ไป โอ้ my god ติดบั๊กนะแต่เสียดายเซิร์ฟนี้จัง เนี่ยติดบั๊กอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตีบอสแชงคูนะครับ แล้วก่อนที่นะครับตีบอสแชงคูเสร็จเดี๋ยวเรา ก็จะไปกันที่เกาะ อะไร ว้าวผมบินได้ แต่ตัวนี้แม่งมาโคตรไวเลย ไอพวกนี้แม่งจะไปที่ไหนแบบ ไป เกาะเงือกที่แบบสุดโคตรจะไกลแล้วมันไม่ว้ามาเลยนะ
นี่ไม่มีสนามเด็กเล่น
มันแบบบินมาแบบ นั่นแหละโคตรไกลเลยนะ เยี่ยม ที่จะเป็นบอสตัวสุดท้ายก่อนย้ายเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าผมติดบั๊กนั่นเอง ใช้แค่ XC แล้วน่าจะ V ก็น่าจะตายแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้นะครับได้เงินไปทั้งหมด 160,000อ๋อน่าจะ160,000มั้ง เดี๋ยว160,000มั้งน่าจะใช่นะครับ ขอตีเป็น160,000ล้าน168,000ออกเว็บออกเว็บ โอเค เดี๋ยวเราจะบินไปเกาะสกายเปียกันนะ สกายเปียน่าจะอยู่หลังเกาะนะฮะ ไม่บอกไม่บินใช้แบบนั้นแหละ เห็นละ นี่ตีดู หลังจากนี้นะเราจะ เอาวุ้นเป็นร่างสีแดงมันเท่ดี ไปกด skill X เฉย ยังไม่จริง AIP อัน ลิ้นพันนะขออภัย วันนี้ร่างไม่เท่แบบนี้ เท่ดิ บอสไม่เกิด ยังละ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟนะฮะ แค่กว่าจะย้ายมาได้ เซิร์ฟนี้ไวเปอร์เกิดนะครับเช็คละ XCV ตายแน่นอนนะ โอ้ ซัดไม่โดนนะ ไม่ใช้ไม่ใช้ พิษ เฮ้ ตอนนี้ 198,500แล้วมั้ง หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ 198,000 ตรงๆตีเป็นกลมๆเลย <laughs> ถ้าคิดผิดก็ขออภัยนะ ทันเดอร์ก็อดเกิดนะฮะ ไม่ตายด้วยอุ้ย ต้นไม้ไม่ได้ต้นไม้ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงบอสแฟรงกี้เลยนะไป สุด เมื่อกี้อะไร ยี่ เหมือนจะมีคนห้าวนะ อุ้ยคราวนี้ไม่ได้ห้าวของจริงนะ อันนี้เอ้ยใช่นี่ห้าวของจริงนะ
เนี่ย
โดน
แม่ซื้อของโรงเรียนที่หนึ่ง
อะไรวะเนี่ยแม็กมาแม่งโคตรแรง
ไปเรียนที่
พวกผมไม่สามารถชนะแม็กมาได้เลย
ไปเข้า
โคตรแรงเลย โอ้แม็กมาบวกกันอย่างอื่นเลย ไม่โดนแม่ง
วันนี้พี่ไปมาพี่บายไปโรงเรียน
ฮะ โดนลุมเหรอ
เพลงไปโรงเรียนค่ะ เพื่อน ไปโรงเรียนค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยติดบั๊กโอ๊ย เอื้อตายเลยติดบั๊กเกมคุณภาพ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟดีรออะไรล่ะ
มา
บอลน่าจะเกิดแล้วนะครับน่าจะไม่มี
แย่
โอเค ไม่มีผมแมกมาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงมังกรแหละ น่าจะเป็นความจริงนะครับเอ้ยผลอะไรอะ น่าจะผลบอมอะ ผลบอมนะ ผลไฟผลไฟ มา คราวนี้
เหมือนแม่เนี่ย
เจอสา skill แบบรัวๆเลย
เหมือนแม่เลย อะไร นี่ก็ไม่เป็น
นี่โดนด้วย เอาอันนี้ของแถมนะเพื่อน อี แล้วผมติดบั๊กเหรอ เขียนไม่ได้ติด เออ สวย XCVZ แล้วตอนแบบเนี้ยให้ได้ Z เลย คอมโบนี้ดี รวมกันนะครับ น่าจะ 200,000ขอตีเป็น250,000นะ8,000นั่น 258,000นะครับ สำหรับเงินที่ได้มาเดี๋ยวนะ 300,000 320,000ขอตีเป็น 300,000นะครับ 300,000ตรงๆด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัดไปตอนถึงโลก2นะ ผมว่าผมหยุดคลิปไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะต่อ EP หน้านะก็คือ ตีบอสที่โลก2นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ตีบอสทุกตัวที่โลก1เอ็ดขอเรียนแบบนี้กัน ตีบอสทุกตัวที่โลก1เอ้ยที่โลก1กับ2อยู่นู่นนี่นั่น
ไม่ได้เลย
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ใช่
ร้อยมัน20ตรงๆนะฮะ ไม่ได้ใช้นานเลยบิ๊กมัม สำหรับคลิปนี้ยัง บ๊ายบาย สวัสดีครับ